แล้วก็บรรดาผู้ที่ติดตามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์บรรดาสานุศิษย์ของบรรดาผู้ที่ติดตามเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขามักที่จะมีหนังสือตำราที่เป็นจุดยืนต่างๆอันเนื่องมาจากกลุ่มต่างๆ ผุดออกมามากมาย เมื่อเวลาผุดออกมามากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งที่พวกเขา ได้มีบทบาทในการปกป้องหลักการศาสนานั่นก็คือการเขียนหนังสือตำรา เพื่อที่จะเป็นจุดยืนต่างๆไม่ให้คนยุคหลังหรือคนรุ่นหลัง หลงประเด็น คาดเคลื่อนในความเข้าใจของหลักการศาสนาคาดเคลื่อนในความเข้าใจของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่าบรรดา ในยุคซะลัฟก่อนพวกเขา ด้วยเหตุนี้จะพบว่าพวกเขาเขียนหนังสือตำราในเรื่องของ อะกีดะห์ กิตาบุนอะกีดะห์กิตาบุนอิอติกอด หรือกิตาบุตเตาฮีดหรือกิตาบุสซุนนะห์ เหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดถึงชื่อเรียกต่างๆของคำว่าอัลอะกีดะห์บางครั้งอาจจะ ใช้ชื่อเรียกอื่นอย่างเช่นอุซูลุดดีนอย่างนี้เป็นต้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมา พูดถึงรายละเอียดต่างๆอินชาอัลลอฮ์ ในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ หนังสือตำราเล่มนี้ ก็บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความคล้ายคลึงกันในด้านภาษาเนี่ย ระหว่างอะกีดะห์กับเตาฮีดเนี่ยมันเหมือนกับคำนิยามทั้งสองคำ ถ้าหากว่าเรามองในเรื่องของหลักอะกีดะห์เนี่ย ไลซัตมักซูเราะอะลาเตาฮีดิลลาฮิ ตะอาลาฟะฮัส ท่านเชคได้กล่าวว่า หากพิจารณา หนังสือตำราของบรรดานักวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของคำว่าอันอะกีดะห์ เราจะพบว่า ข้อมูลต่างๆที่พูดถึงในหนังสือตำราในเรื่องของอันอะกีดะห์ไม่ใช่แค่เพียงเจาะจงในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เพียงอย่างเดียว บัลฮิยะตัชมุลอัตเตาฮีดะวะซิยาดะตะ ฟะยัดคุนฟีฮามะบาฮิซชัตตา ถ้าหากว่าใคร อ่านหนังสือตำราเกี่ยวกับอากีดะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะพบว่า อากีดะห์เนี่ยครอบคลุมมากมายในเรื่องของการให้เอกภาพ ในการเพิ่มในประเด็นต่างๆหรือข้อมูลค้นคว้าต่างๆมากมายยกตัวอย่างเช่น บรรดาศาสนทูตต่างๆการ เชื่อ การศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูต หรือสารต่างๆที่พวกเขาได้นำมา